สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะ วันนี้พี่อ้อยจะมาทำรีวิวนะคะ ตัวแครนเบอรี่แห้งอบแห้งนะคะ ตัวแครนเบอรี่แห้ง <laughs> แครนเบอรี่อบแห้งเนี่ยนะคะ เป็นของดีที่มีประโยชน์นะคะ เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยเนาะที่ มีอยู่ครั้งหนึ่งที่พี่อ้อย ที่ปวดเข้าห้องน้ำบ่อยๆนะคะ เข้าห้องน้ำบ่อยๆ ปัสสาวะบ่อยๆเนาะตอนนั้นน่ะลูกสั่งให้พี่อ้อยนะคะ เป็นสารสกัดจากแครนเบอรี่นะคะ ซึ่งจะเป็นส่วนผสมของตัวยาที่พี่อ้อยกินตัวนั้นนะคะ เพื่อ บำรุง กระเพาะปัสสาวะหรือดูแลระบบทางเดินปัสสาวะนะคะ ก็ตอนนี้นะคะลูกซื้อแบบอบแห้งนะคะ ซื้อแบบอบแห้งมาให้ เพราะตัวนี้เราจะได้สารจากเขาเต็มๆเลยเนาะส่วน คุณประโยชน์นะคะของเขา นะคะที่มีนะคะพี่อ้อยจะเอาไปใส่ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ ตรงนี้เขาระบุด้วยนะคะว่าเจนะคะ เมื่อวานพี่อ้อยแกะลองทานดูนะ ก็เมื่อวานก็ทานกับลูกนะคะ ก็คือบอกอร่อยนะคะ เขาจะมีรสแบบ เปรี้ยวเปรี้ยวอมหวานนะคะ มีรสเปรี้ยวอมหวานเนาะ อร่อยมากๆค่ะ พี่อ้อยคิดว่า ทานดีกว่าตัว ลูกเกดหรือว่าตัวองุ่นอีกนะคะ เพราะว่าตัวนี้เขาจะมี วิตามินซีสูงด้วยเนาะเพื่อเขามีความเปรี้ยวนะคะ เขาจะเป็นเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ แต่เป็นความหวานจากตัวแครนเบอรี่นะคะ จะไม่ใช่น้ำตาลเนาะ เป็นของนำเข้านะคะ เป็นของนำเข้าจาก เดี๋ยวนะพี่อ้อยอ่าน เมื่อวานนี้ก็ดูอยู่เนาะวันนี้ลืม จากชิลีนะคะ จากประเทศชิลีนะ นี่ค่ะเขาจะมี เขาจะบอกไว้ตรงนี้เนาะ เนี่ยค่ะเขาจะมาเป็นลักษณะนี้เนาะ คือพี่อ้อยคิดว่าน่าจะเป็นลูกใหญ่นะคะ แล้วก็จะมาผ่าครึ่งเพื่อเอาเม็ดออกนะคะ แล้วก็อบแห้ง เขาจะให้รสเปรี้ยว นะคะ แล้วก็หวานหวานน้อยๆนะคะ แต่สำหรับคนที่เป็นเบาหวานอย่างพี่อ้อย พี่อ้อยก็จะไม่ทานเยอะนะคะ ก็จะทานแค่6-7 ชิ้นอะไรประมาณนี้นะคะ ต่อหนึ่งครั้งเนาะ ก็จะไม่ทานแบบ ถึงกับพออร่อยแล้วเอาเป็นเอาตายเลยไม่ใช่นะคะ ทานเพื่อเราจะได้รักษาตัวเราเองนะคะ ดูแลตัวเองดูแลสุขภาพนะคะ ตัวนี้ลูกบอกว่าเขาซื้อมีโปรโมชั่นนะคะ สั่งซื้อจาก Shopee เนาะ ก็ รู้สึกว่าไม่แพงด้วยนะคะสองถุงรู้สึกว่าเท่าไหร่ที่ลูกบอกตอนนั้น2ถุง75 บาทหรือเท่าไหร่เนี่ยแหละเดี๋ยวพี่อ้อยยังไงเดี๋ยวพี่อ้อยลงราคาไว้ ที่ใต้คลิปอีกทีนะคะแล้วก็ บอกว่าซื้อที่ไหนอะไรยังไงนะคะเดี๋ยวพี่อ้อยแจ้งตรงนั้นอีกทีเนาะก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะมารีวิวแครนเบอร์รี่อบแห้งนะคะ เป็น ผลไม้ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะชอบพี่อ้อยฝากกดไลค์กดแชร์เนาะคอมเมนต์ใต้คลิปพูดคุยกับพี่อ้อยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ